วันนี้เรามาติดตั้งงานขยายปาก เกลียวดันคอสปริงสายพานคู่ ตู้เบาของพี่ปอน บ้านโนนใหญ่ตำบลคอนฉิม อำเภอแวงใหญ่จังหวัดขอนแก่น คันนี้แต่งครบเซต นี่กำลังประกอบส่วนปากเข้าไป ของรถ ช่างกำลังทำการติดตั้งส่วนของปาก ส่วนคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาเราทำเสร็จไปแล้ว ก็เหลือ ติดตั้งปากแล้วก็ส่วนของพวกราวนิ้วโน้มและส่วนอุปกรณ์ต่างๆของในชุดของปาก ก็ก็จะเป็น เสร็จงาน เดี๋ยวเรามาติดตามชมตอนติดตั้งงานเสร็จแล้วหลังว่าจะมาทดสอบรถดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวรอติดตามครับ หลังจากที่ติดตั้งงานเสร็จแล้วก็มาทำการ ทดสอบระบบต่างๆ คันนี้ขยายปากจากเจ็ดสิบเป็นเก้าห้า มีคอสปริงสายพานคู่ตู้เบาหรือว่าครบเซตแล้วก็ นิ้วปรับรถใหญ่ ตัวนี้เป็นเกียร์ดันตัวใหม่ที่ปรับปรุงจาก ของปลายปีที่แล้ว เราปรับปรุงขึ้นเลยเราปรับปรุงพัฒนาขึ้นมาอีก ตัวหนึ่งเพราะว่าลูกค้าใช้งานแล้วตัว ตัวเก่ามันมีปัญหาอยู่เล็กน้อยก็เลยปรับปรับปรุงไอ้ตัว ปรับปรุงใหม่ขึ้นมา ดูระบบต่างๆ ทางคู่ สนใจติดต่องานโทรหาได้ที่เจ๊นาวรัตน์เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่งหกสองหกสามสองสามสอง หรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างสกลนคร สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม หลังจากที่เรา ทดสอบรถเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เก็บรถให้ลูกค้า เรียบร้อยเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์พี่ปอนดู สวัสดีครับผมพี่ปอน
ครับ สวัสดีครับ
ครับผมพี่ปอนรู้จักทางอู่ได้ยังไงบ้างครับผม
อ๋อทั้ง YouTube ครับผม
ทาง YouTube เนาะ
ทั้งเพจทั้ง YouTube
แล้วก็ทางเพจติดติดตามมาถึงแล้วปะ
ครับผม โอ้ก็โดนแล้วครับ
โอ้โดนแล้ว
ครับก็ เป็นก็ ก่อนหน้าปีหมดแล้วครับ
อ่าก่อนนาปีพี่ปอนเกี่ยวข้าวเสร็จคือจองคิวเลย
ครับ จองคิวเลยครับเกี่ยวเขายังไม่เสร็จครับจองคิวก่อนเลย
โอ้
<laughs> ครับผม
ก็มาดำวันนี้เอามากำหนดส่งก่อนนาปังเนาะ
ครับ
อืมเป็นยังไงบ้างผลงาน
โอ้
ติดตั้งเสร็จนะครับรถ
สวยงามครับถึกใจครับผม
อืม อืมถูกใจเนาะ
ครับผม
ต้องต้องขอบคุณพี่ปอนมากๆเลยครับผมสนใจติดต่องาน
ครับ
ได้ที่เจ๊นวรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง หรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างนะครับผมหรือทางช่องทาง YouTube ของเพจอู่ประสิทธิโชคการช่าง สวัสดีครับ